สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ มื้อนี้แม่ปอปา หน้าที่ของแม่ปอปา ก็ บ่พ้นจากการเสียหญ้าบักเขือ กับเฮ็ดร่องหรอกเนาะค่ะ เพราะว่าปลูกบักเขือหลายเนาะ อันนี้คือบักเขือยาว 400 ต้นกำลังให้ลูก ลูกแรกเนาะค่ะเนาะ ลูกแรกเพิ่นอยู่ อันที่น้ำท่วมเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็รอดขึ้นมาได้กันเบิดเนาะค่ะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ กำลังสิเริ่มงอกงาม บัดทีนี้ก็ต้องให้น้ำเพิ่น แล้วก็เสียหญ้าท่านผู้ชม เสียหญ้าอันนี้400 ต้น แล้วก็ต้อง หญ้าก็บ่ต้องให้มันขึ้น มาก ถ้าขึ้นมากก็สิเสียยากเนาะ ต้องคอยเอาหุ่นไว้ตลอดเวลา ถ้าซั้นๆ ถ้าขึ้นหนาแล้วก็เสียบ่ไหวเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าสิเสียไปบ่เป็น เพราะว่าอันนี้400 ต้นก็เมตรคูณเมตร ความห่างของเพิ่น แล้วก็ต้อง พอเสียบ่ต้องให้มันขึ้นแฮงบ่ต้องให้มันขึ้นหลาย แล้วก็ขุดร่องน้ำท่านผู้ชม ขุดร่องให้เพิ่นแล้วก็ปล่อยน้ำลงไป อันนี้ก็คือ ฝั่งนี้บ่มี โตที่ เป็นท่อน้ำหรือว่า เป็นสายน้ำเนาะต้องมาขุดให้เพิ่นต้องมาแต่งร่องให้เพิ่นท่านผู้ชม เพราะว่า น้ำฝั่งนี้ก็ปล่อยวางไว้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากจะวิ่งปานใดหม้องนี้ก็พอไคแหน่อยู่ก็วิ่งอยู่ก็อีกฝั่งหนึ่งที่1,000หลุมนั่นบ่วิ่งเลย ถ้าปล่อยลงก็อยู่นิ่งๆเลยจ้ะ อันนี้แม่ปอปาต้องขุด คลองให้เพิ่นแล้วก็ปล่อยเวลานั้นบ่ว่างก็ต้อง ปล่อยเลย ปล่อยไว้แต่ว่าสิต้องใส่ ใส่ท่อเพื่อที่จะให้เพิ่นแล่นเองซั้นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังเป็นสาว ก็ต้องพะงบพะงมเพิ่น ก็ต้องดูทั้งน้ำ ทั้งบ่ให้หญ้าขึ้นเนาะ กำลังสิแบบว่าได้ผลผลิต ก็ต้องใส่ใจเพิ่นแหน่ หนีเพิ่นบ่ได้ ต้องเฮ็ดเพิ่นก่อน จั่งค่อยสิไปเฮ็ดแนวอื่นได้ค่ะ เพราะว่าได้ผลผลิต เพิ่นสิเริ่มเป็นสาวแล้ว ก็ต้องให้น้ำ ให้ท่า เสียหญ้าเพิ่น ประมาณนี้ ถึงหญ้าบ่รกก็ต้องเสีย เพราะว่ามันสิแข็งแข็งท่านผู้ชม แข็ง อันนี้คือเฮ็ดร่องน้ำ เฮ็ดร่องน้ำให้เพิ่นประมาณ 20 เมตรน่ะ ยาวไปฮอดปู๊นฝั่งบ้านทางพู้นเนาะ ก็ต้องเฮ็ดร่องน้ำเพื่อสิปล่อยน้ำลงไป แต่น้ำวิ่งบ่ค่อยดีท่านผู้ชมฝั่งนี้ เพราะว่าดินของเพิ่นสิโลม พอปล่อยน้ำลงไปอะ เพิ่นสิอยู่ บ่อยู่มากดอก ทางนี้ก็พอวิ่งอยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งทางพู้นที่พันต้นนั่น ปล่อยไว้หม่องใดเพิ่นก็อยู่หม่องนั้นแหละ แต่อันนี้ก็พอไหลอยู่ ก็ไคแหน่อยู่ ก็ต้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อประมาณนี้แหละท่านผู้ชม แม่ปอปาเฮ็ดเวียกอะ เป็นกำลังใจให้แม่ปอปาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมแม่ปอปาเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะก็คือปล่อยน้ำไป ถ้าสมมุติว่าไปฮอดหม่องใดมันออกมา เฮาก็มาย้ายสายยางซอยเพิ่นแหน่ ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ปอปาก็สิซื้อท่อเพื่อมาวางให้คือฝั่งนู้นคือกันล่ะจ้ะ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละมื้องานแม่ปอปา ผักแต่ละอย่างมันมีเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วก็ปลูกทั้งเบิดเต็มไปแล้ว 4 ไร่ 4 ไร่ผักทุกอย่าง แล้วก็แม่ปอปาสิอัปเดตแต่ละอย่างมีอิหยังแหน่ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่อีก 2 ไร่ฝั่งปู๊นที่เดิ่นๆ แม่ปอปาบ่ทันได้เฮ็ดหยัง แต่ตอนนี้ 4 ไร่แน่น เริ่มสิแน่นแล้วท่านผู้ชมจ๋า เฉพาะบักเขือก็ 2,000 กว่าหลุม 2,400 หลุม นั่นล่ะ บักเขือยาว บักเขือสั้นเด้อจ้ะ แล้วก็ที่เหลืออีก อย่างอื่นอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้แม่ปอปาก่อนจ้ะ มีโทรศัพท์เข้ามาพอดี ให้แม่ปอปาเก็บบักเขือให้คือเก่าจ้ะ เพิ่นบอกว่าได้เท่าใดก็เก็บมาส่งแหน่ เพิ่นว่า ไปเก็บบักเขือซอยแม่ปอปาจ้า ป่าบักเขือป่านี้ก็100 ต้นปลูกแต่ก่อนเนาะค่ะ 3 เดือนแล้วบ่ได้ตัดทิ้งเนาะค่ะ กันเพิ่นก็ให้ผลผลิตดีอยู่ ก็เก็บแต่ละเที่ยก็ได้ 13 14 โลอยู่เด้ 100 ต้นนี่ เฉพาะ 100 ต้นนี่ อีกข้างนอกที่ 300 ต้นกำลังให้ผลผลิตนั่นก็คือ ได้ต้นละ 2-3 ลูก เก็บแต่ละเที่ยเนาะ แต่อันนี้ก็ได้หลายลูกอยู่ ก็รวบรวมกันไป ถ้า 400 ต้นนี้ครบเต็มที่ เป็นสาวเต็มที่ก็สิเก็บได้หลายอยู่ดอกท่านผู้ชม แม่ปอปาว่าให้ท่านผู้ชม ท่านใดที่มีพื้นที่ว่างๆ ลองปลูกไว้กินเด้อ มันสิม่วนไปหน้าเด้อท่านผู้ชม
น้อยๆไม่เอา
คันได้เฮ็ดเกษตรเนี่ยม่วนม่วน นี่ก็เก็บผักชะอม อยู่ข้างๆ ผักชะอมนี่ล่ะ แม่ปอปาก็เก็บอยู่ผู้เดียว มะเขือของแม่ปอปาก็ออกมื้อเว้นมื้อ ออกมื้อเว้นมื้อ เก็บประมาณนี้ล่ะจ้ะ บางเที่ยก็ได้ 25 โล 30 โล ก็ว่ากันไป เนี่ย เก็บไปพร้อม ก็ให้น้ำไปพร้อม เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่พร้อมท่านผู้ชม เพราะว่าต้องควบคุมน้ำเพิ่น จริงๆ แล้วก็ น้ำนี่ต้องให้เพิ่นแทบจะแบบทุกมื้อท่านผู้ชม เพราะว่าสิให้มื้อเดียวทั้งเบิด 4 ไร่น่ะ โซลาร์เซลล์จ่ายบ่ทัน ก็ต้องแบบว่า ถ้าให้มื้อเดียวบ่จบ ต้องให้แบบเท่ากับให้ทุกมื้อ โซนนี้ให้มื้อนี้ โซนนี้ให้มื้อนี้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนี่ย เอาพริกพร้อม คุณยายเก็บเอาพริกผสมผสานกันมา ถ้าท่านผู้ชมไปเก็บชะอมบัดทีนี้ ชะอมของแม่ปอปาก็เริ่มสิ นี่ก็คือว่าพาย จริงๆ แล้วเพิ่นบ่ให้เก็บตอนเที่ยงเด้ อันนี้แม่ปอปาเก็บตอนเที่ยง จริงๆ แล้วเก็บชะอมอย่างถูกวิธีนี่ต้องเก็บตอนเช้าเด้อจ้ะ นี่ เก็บไปให้เพิ่น นี่ได้ประมาณ 7 กำ 7 กำ อันนี้ได้ประมาณ 25 โล เพราะว่าแม่ปอปาใส่ยัดเข้าไปอันละ 2 โลครึ่ง อันละ 12 โลครึ่ง นั่นท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปากับหลาน มานำกันกับหลาน หลานผู้หญิง ให้เพิ่นขับรถมาซอย มาส่ง เพราะว่าแม่ปอปาขับรถบ่แข็งแรง พาลงถนนตลอดเลยจ้ะ จริงๆ แล้ว อันนี้ก็ป้าเพิ่นขายผลไม้ ป้าของแม่ปอปาเองขายอยู่ นี่คือตลาดนัด ตลาดนัดน้อยๆ ย่อยๆ อันนี้ย่อยๆ แต่ตลาดใหญ่อยู่ตลาด อันนี้ก็คือย่อยๆ ท่านผู้ชม แม่ค้าเพิ่นก็เอาคนทั้งหลายคนน่ะ หลายสิบคนน่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็เอาเงินมาเข้าธนาคารเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้โล 12 บาทอยู่ ก็ได้เกือบ 300 บัดนี้กับข้าว กับข้าวกับน้ำกลับมาบัดนี้เอาเข้าธนาคาร 200 มาเฮ็ดกับข้าวกันกินกัน
มันได้อยู่ถังหนึ่งเมื่อวานนี่
แลงมาแล้วท่านผู้ชม แต่ละมื้อแต่ละมื้องานของแม่ปอปาบ่ค่อยได้ว่างเลย บ่ค่อยได้ว่างเลยท่านผู้ชมเอ๋ย เพราะว่าเวลาของแม่ปอปามันน้อยโพด คือสิบ่ให้แม่ปอปาหลายๆ นาทีว่าซั่น หลายๆ ชั่วโมงแหน่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อแม่ปอปาอยากให้มีเวลา อันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดงใส่หมูกรอบท่านผู้ชม กินร้อนๆ อร่อยๆ ด้วยกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ามื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เด้อ คลิปของแม่ปอปาสิเด้งไปหาท่านผู้ชม เมื่อที่แม่ปอปาออกคลิปเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่ปอปาตลอดไปเด้อค่ะเด้อ แม่ปอปาก็ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วบ่ว่าแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฮักแพงกันตลอดไปคือเก่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย